วันนี้นะคะเพิ่งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมทองม้วนรสเค็มกุ้งมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเพิ่งจะสอนวิธีการทำ3รูปแบบให้เลย นั่นก็คือทองม้วน ทองแผ่น ทองพับ เพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนำไปทำกินนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำกัน เอารากผักชีพริกไทยดำนะคะ ไปตำรวมกัน เตรียมไว้ เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่เกลือ ใส่ไข่ไก่ ใส่น้ำตาลมะพร้าว รากผักชีกับพริกไทยดำที่เราตำแล้วใส่ลงไป ตามด้วยกุ้งแห้งบด ทำการนวดแป้งนะคะ ผสมแป้งให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่หัวกะทิครึ่งหนึ่งก่อน ใส่ลงไปในตัวแป้ง เราก็ทำการนวดแป้ง ผสมแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกัน แนะนำนวดให้นานหน่อยนะคะ จนตัวแป้งมีความเนียนแบบนี้ ใส่กะทิส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไปผสม ทำการคนผสม ให้ส่วนผสมเข้ากัน เนื้อแป้งก็จะได้ออกมาเป็นปะเหลวประมาณนี้ แล้วก็เอากุ้งแห้งที่เป็นตัวนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ทำการคนผสม ตั้งพักแป้งไว้ 30 นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็แบ่งใส่ถ้วย แล้วก็ใส่ใบผักชีลงไปด้วย เอาเตานะคะไปตั้งให้ร้อน ใช้ไฟอ่อน พอร้อนแล้วก็เอาน้ำมันที่ผสมกับไข่แดงนะคะ ทาพิมพ์เพื่อป้องกันไม่ให้ติดขนม จากนั้นทำการหยอดแป้งใส่ลงไป พอตัวขนมสุกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการพับเข้าหากัน เดี๋ยวเราจะทำขนมทองพับก่อน แล้วก็ปิดเตาอีกรอบ ตอนนี้นะคะ ขนมทองพับของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำขนมทองม้วนทำเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนแรกหยอดแป้งพอแป้งสุกก็พับเข้าหากัน จากนั้นทำการม้วนใช้เหล็กนะคะ ทำการม้วนตัวขนมเข้าหากัน ก็จะได้มาเป็นขนมทองม้วน ถ้าไม่ถนัดทั้งสองแบบก็ทำเป็นทองแผ่นได้เลย พอสุกแล้วก็ตักขึ้นมาก็เป็นขนมทองแผ่น ส่วนตัวนี้เป็นขนมทองพับนะคะ พอมันเย็นตัวแล้วเราก็จัดใส่กล่องให้เรียบร้อย ปิดฝาให้สนิทนะคะ ขนมจะเก็บได้นานแล้วก็กรอบ เผื่อเพื่อนๆนะคะ จะนำไปทำเป็นของฝากแจกในช่วงปีใหม่ได้เลย ตัวขนมมีความกรอบ หวานกำลังดีนะคะ มีความหอมของตัวกุ้ง เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ ทำแจกในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้เลยค่ะ